บ้านยุ้ยปัทมวรรณในวันที่ไร้แม่ทุม สำหรับแฟนคลับของครอบครัวดาราสุดอบอุ่น ที่ประกอบไปด้วยพ่อรองเขามูลคดี ยุ้ยปัทมวรรณบุตรสาว โด่งสิทธิพร เขย และน้องพริมมี่หลานสาวแสนสวย วันนี้ทางทีมงานได้รวบรวมภาพบรรยากาศภายในบ้านดารา สุดเรียบง่ายแต่น่าอยู่ จากอินสตาแกรมส่วนตัวมาฝากกันค่ะ โดยบ้านของครอบครัวเขามูลคดี มีขนาดใหญ่โตกว้างขวาง รอบบ้านปลูกต้นไม้ จัดสวนมากมาย โรยพื้นด้วยหินสีน้ำตาลแดง อีกทั้งยังมีน้ำพุสไตล์อังกฤษ มีเก้าอี้ไว้นั่งเล่น มีชิงช้าไว้นั่งชิล ปูทางเดินสวยงาม และเหลือพื้นที่ไว้วางสระว่ายน้ำให้น้องปริมมีเล่น ส่วนบรรยากาศภายในบ้านนั้นเน้นความอบอุ่นเรียบง่าย ตกแต่งด้วยโทนสีธรรมชาติ เช่น ขาว ครีม น้ำตาล บริเวณห้องรับแขกเต็มไปด้วยโซฟานุ่มๆ ชวนให้นั่ง และเก้าอี้นวดขนาดกำลังดี ถัดไปห้องกินข้าวสุดน่ารัก มีรูปภาพครอบครัวประดับอยู่หลายมุม นอกจากนี้ยังมีห้องของเล่นส่วนตัวของน้องพริมมี่อีกด้วย ที่ตกแต่งสไตล์หวานๆ มีของเล่นข้าวของกระจุกกระจิก และเครื่องดนตรีมากมาย สุดท้ายเป็นห้องนอนของยุ้ยและโด่ง ซึ่งคงคอนเซปต์เรียบง่ายโทนสีธรรมชาติ บรรยากาศผ่อนคลาย เหมาะแก่การพักร้อนเหมือนเดิม เรียกได้ว่าเป็นบ้านดาราที่ดีงามลงตัว ไม่ต้องหรูหราอลังการ แต่น่าอยู่ไปหมดทุกมุมจริงๆค่ะ